สวัสดีค่ะ แม่มีชู้
เดี๋ยวนี้นะวรพิษขอแม่เดี๋ยวนี้
ทำไมล่ะก็แม่พูดถึงแม่มีชู้
เดี๋ยวนี้
แม่ไม่มีชู้ มาสิเข้ามาสิ
ขอหยุดพูดไง
หยุดพูดได้แล้วหยุดพูดได้แล้ว
มาแล้วครับเป็นสันยาว
หยุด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 
อะไรกันเนี่ยพี่ใหญ่
หยุด
ด้วย
แล้วดูดิพี่
คุณใหญ่กับคุณเล็ก
โอ้ยแยกกันเลยแยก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 
เดี๋ยว
แล้วอยู่เฉยๆ แล้ว
มันเซ
อยู่เฉยๆ อยู่เฉย
สวัสดีค่ะ
ใจเย็นใจเย็น
อะไร
ยิ้มอะไร
หยุดแล้ว
หัวใจมันแปล แทบไม่อยากปล่อยไป ได้ พบสาววัยตาหวาน
ขอโทษนะคะคุณใหญ่
สวยจริงนวลน้อง
นั่งทรง
อยากจะมองนานๆเล่นเอาใจหวั่น ใจไหว
ผมยืนจ้อง มองเขม็ง
ใจเย็นก่อน
สายตาผมเล็งรูปลักษณ์ ดูคิ้วโก่ง วงพัก ดูแล้วน่ารักใช้ได้
เป็นไร
ทำไม
เฉย
ใจเย็นๆก่อน
อยู่เฉยได้ไหมเนี่ย
หนู หนูหยุดแล้วค่ะ
อย่าไปมอง
ลำ เรียบอะไร
นะสติไม่ดีแล้ว
มาใช่ จริต
โอ้ย
มารยา
นี่
เล็กดึงไว้
ของมัน ที่กา ลงฝูง อย่าทำตัวเด่นเป็นนกยูง
อยู่ตรงนี้นะ
ดูแล้วก็ไม่รุ่งเท่าไร
วรพี
อดีตก็ยิ่งดูแย่ นี่เพราะแม่ของแกน่ะมีชู้
แล้ว
พูดอย่างนี้นะ
อย่าไปฟังเลย
จาดีๆหน่อย
พูดเรื่องจริง
ทำไมพูดแบบนั้นน่ะ
ไม่ดีเลย
มาถึงอะไร ที่อยู่มีพ่อก็ไม่รู้ไปไหน
เออ
อร่อยไหมล่ะ
เล็กทำดีจังเลย
Shut up!
เมื่อฟังคำวรพิษเธอมา สะกิดปมด้อย
ปากเสีย
ถึง เราเป็นคนพูดน้อง
อร่อยดี อร่อย
เรื่องนี้ไม่ค่อย
จัดการให้มันดี
ยอมให้
เข้ามาดิ
อัลบิดา มารดา แพรถือว่า สูงสุดใคร มายังยี จี้จุดไม่อาจจะหยุด มือได้ ถึงเธอจะสูงฉันก็ไม่สน จะตบแต่คน ปากไว
เข้ามาดิไม่ไม่ไม่
เอา โอ้โห
มาแล้วครับคุณหญิงไป
ปวดหัว
แม่มาแล้ว
สวัสดีคุณหญิงและคุณยายครับ
ครับคุณแม่
อ้าว
แม่สวัสดีครับ
ตัวเล็กตัวใหญ่ไหว้พระเถอะลูก
ครับ
ดูสิ
ไหว้พระ
กลับกันมาตั้งแต่เมื่อไหร่เลยลูก
เพิ่งมาถึงนี่แหละครับคุณแม่มาถึงก็โหวุ่นวายเลยตีกันอะไรกันนะเนี่ย
ใช่เลย
อ่ะอ่ะในเมื่อลูกมากันเหนื่อยไปนั่งพักก่อนนะลูกนะ
ว่า
ครับ
เดี๋ยวแม่เคลียร์ทางนี้ก่อนลูก
ป้าครับสวัสดีครับป้า
เอ๊ะ
อ้าวคุณพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีลูก
คุณพี่
อะอะไร
มาเก็บดอกก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
เดินผ่านผู้ใหญ่ไม่ไหวไม่เว่ยเหรอฮะ
คุณท่านรับรางวัลก่อนดีกว่า
เอ๊ะไปเอากระตังก่อน
หญิงนี่มันตวาดฉันหน้าคนอื่นเนี่ยฮะฮะ
สักที
นี่ฉันเป็นผัวนะฉันไม่ใช่ลูกเลี้ยงนะ ชอบตวาด
พูดเยอะ
เดี๋ยวเธอเดี๋ยวเธอน้ำตาตกเนี่ย
รับหลังเห็นเรียกแม่ไหมแม่
ยังไง
เดี๋ยว
ลุงคนนี้
คุณยายกูผู้ชายยืนให้พี่เขาถ่ายรูป
ไปแล้ว
ไม่ใช่หันมาหนีเลย
ไปเดี๋ยวอีฉันจัดการเองค่ะ ยังไง ไงฮะอีกี้
ค่ะคุณป้า
วรพิษ เรานี่มันจริงๆเลย ทะเลาะกันทุกวี่ทุกวันตีกันตั้งแต่เล็กจนโตไม่เบื่อหน่ายบ้างหรือยังไง
คุณป้าค่ะคุณป้าฟังผิดก่อนได้ไหม
ฟังอะไร
พูดอย่างนี้พี่น้อยใจนะ คุณป้ารู้เปล่า
เสียงเขาเป็นอะไรนะเฮ้ย
ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นผิดไปได้มีคนเริ่มเลย
โกหกเราเนี่ยมันชอบหาเรื่องคนอื่นเขาเลิกได้แล้วนะนิสัยแบบนี้ถ้ายังไม่เลิกทำนิสัยแบบนี้ป้าจะไม่ให้ออกไปเที่ยวไหนเลย
ไม่ได้ค่ะ
สงกรานต์นี้ก็ไม่ต้องออกไปเล่นน้
ไม่ได้ ท่องไว้แล้ว
ำไป แยกย้าย ไปเลย นี่จริงๆเลย
มันฉีดวัคซีนไม่ครบเข็มนี่ว่าเป็น เออ
แพรวพันธุ์ เราก็เหมือนกันนะลูกอะไรที่มันปล่อยผ่านได้ก็ปล่อยผ่านไปเถอะลูกจะทะเลาะกันให้มีเรื่องมีราวทำไม
แพรวขอโทษด้วยนะคะคุณป้าต่อไปนี้แพรวจะพยายามควบคุมอารมณ์ตัวเองให้มากกว่านี้นะคะ
ดีแล้วลูกไปไปทำงานแยกย้ายกันได้แล้ว
แพรวไปทำงานก่อนนะคะ
แถว
แม่
เล่นหูเล่นตาผมด้วย
เรานี่ก็คนหนึ่ง ปวดหัวทุกวี่ทุกวันทะเลาะกันได้ทุกวี่ทุกวันไม่มีวันไหนไม่ทะเลาะกัน
เหนื่อยไหมลูก
ตาเล็กตาใหญ่ลูกแม่ พ่อใหญ่ของแม่
ครับ
เป็นไงล
แม่ดูสิ
โอ้ยแม่ลูก
ไม่เจอกันตั้งนมนานแม่ลูกชายแม่โตขึ้นเป็นกองหล่อมากเลยลูก
วันนี้ใหญ่เรียนจบแล้วด้วยนะครับคุณแม่
เรียนจบแล้วแหมสมใจแม่
ครับผม
ยังไงลูก
มีของขวัญมาให้คุณแม่ด้วย
มีของขวัญมาให้แม่อะไรเหรือลูก
ใช่แล้ว ก็ตอนนี้ใหญ่นะเป็นถึงรองแม่ทัพในแผ่นดินนี้แล้วนะครับ
เป็นรองแม่ทัพ
เฮ้ย
ใช่เลย
เป็นรอง
ปลื้มใจแม่จริงๆเลย
แค่นี้ต้องคุย
ครับ
เยี่ยมไปเลยลูก
แหมมันต้องอย่างนั้นลูกพ่อ
ป้าครับป้า
ครับเล็กของป๋า
เล็กกลับมาครั้งนี้เนี่ยเล็กมีของขวัญมาฝากป้าด้วยนะครับ
ว่าไงครับ อะไรอ่ะ
ตำแหน่งแม่ทัพครับป้า
เฮ้ยเป็นถึงแม่ทัพเลย
ใช่แล้วครับป้าครับ
โอ้โห เล็กของป๋าสุดยอดเลยครับเฮ้ย
โอ้โห ป้าครับป้า
ครับ
เงินที่ป้าส่งไปให้เล็กใช้อ่ะ
ครับ
เล็กใช้หมดเลย
สุรุ่ยสุร่ายฮะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเบิกใหม่เลย
สุดยอด
ป้าครับ
ครับ
รถที่ป้าออกให้เล็กขับน่ะเล็กขับไปชนเละเทะหมดเลย
ไม่ต้องตกใจ พรุ่งนี้ไปออกเฟอร์รารี่ใหม่เลย
แหม หมดตีนะป้าถึงเลิกเล
อ้าว
ย
อะไรนะครับ
จะกินขนมจีนเลยไหม
นึกว่าอยาก
ไม่ไม่ไม่ยังไม่หิว
อ๋อเออนี่พ่อใหญ่
ครับ
นานๆจะกลับมาอยากกินกับกับข้าวฝีมือแม่ไหมลูก
โอ้คิดถึงมากๆเลยอยากกินครับ
อยากกินอะไรลูก
อยากกินน้ำพริกปลาร้ากับปลาดุกย่างนะครับคุณแม่
ได้เลยเดี๋ยวแม่จะเข้าครัวทำให้สุดฝีมือเลยนะลูกนะ
กินเลยครับ
อ่าพ่อเล็ก
เห็นนะไม่ไหวครับคุณแม่
พ่อเล็กอยากจะกินอะไรไหมลูก
เล็กทานอะไรก็ได้ครับง่ายๆครับคุณแม่คุณแม่มีอูนิไหมฮะ
ได้เลยเดี๋ยวแม่จะ ฮะ
ไข่หอยเม่นนะครับคุณแม่แต่ถ้าไม่มีก็เป็นโฟกาตับห่านก็ได้ครับคุณแม่
โอ้โห โอ้โห กินตับเป็ดไปก่อนได้ไหมลูก
อ๋อไม่ได้ครับถ้าไม่มีก็เอาเป็นแซลมอนจากนอร์เวย์ก็ได้ครับ
โอ้โห เออ
ลิปอายมีครับมีไหมครับคุณแม่
ไม่มีหรอกลูกมีแต่ลิปกลอสนะลูก
เอออันนั้นทาปาก
ทำไมหายลูกไม่ได้ให้คุณหญิง
คุณพี่มันหายากค่ะบอกตอนนี้จะไปหาที่ไหนคะ
แล้วไปซื้อของให้ลูกใช่ไหม
ค่ะ
ฉันอยากกินผัดไทย นะ
ผัดไทยอะไร
ได้
แต่บอกด้วยว่าเอาผัดไทยใส่น้ำ
ผัดไทยใส่น้ำ
เออ
ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวอะสิ
เฮ้ย ผัดไทยว่าแห้งๆแต่กูจะกินใส่น้ำทำไมอ่ะ
เดี๋ยวผมสั่งนี่ดีกว่าเดี๋ยวไม่ไม่รอคุณหญิงเลยก๋วยเตี๋ยวดีกว่าก๋วยเตี๋ยวเอาเอาใหญ่สับตด
ใคร เฮ้ย กลับไม่มี
อ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวอีฉันทำอะไรมาคุณพี่ก็กินกันแล้วกันนะคะ
ไปครับไปเลย นี่
เดี๋ยวกิน
เป็นไงลูก
ครับ
ฮะเหนื่อยๆกันมา
ไปไหนดีใหญ่หมูน้อย
ร้อนเลยคุณพ่อครับ
เล็ก
ครับ
เดี๋ยวเล็กขอตัวไปอาบน้ำแร่แช่น้ำนมก่อนนะครับอากาศร้อนมากเลยอ่าเนื้อเนื้อตัว
ไปเลย ไปอาบน้ำนมเลยน้ำนมแท้เลยลูก
เล็กจะไปแล้วเหรอ
ครับ ไปแล้วพี่ใหญ่
เอาเหรอเอา
ไปแล้วครับ
เออ
ไปไปไปน้ำนมอ่ะจากเดนมาร์กอ่ะสั่งมาแล้ว
เออ
ว้าว
สองแกลลอนนะ
นมเดนมาร์ก
เออ
วัวแดงนะ
รวยขนาดนี้ก็ไม่น่ามาเล่นลิเกนะพวกเรา
เฮ้ยตระกูล
ก็รวยไง
ศรีแสนรงค์
ก็ดีแล้วไงครับ
เออเนี่ยเดี๋ยวให้ลูกอาบน้ำนมเลยนมเดนมาร์ก
แล้วคุณท่านล่ะ
เดี๋ยวกูไปอาบน้ำนมโคโยตี้ อาจจะปะกะแพงด้วยนะแพงด้วย
เดี๋ยวฝนตกไปร้องนะฝนหน่อยฉันอยากอาบน้ำ
<laughs> ไอ้หนู
ครับ
เป็นแค่รองก็ไม่เป็นไร
ครับ
พี่ได้น้องได้พ่อก็ดีใจน่าจะเป็นรองหรือเป็นตำแหน่งแม่ทัพพ่อดีใจทั้งสองคน
ครับผม สู้เล็กมันไม่ได้จริงๆครับคุณพ่อเจ้าเล็กมันเก่ง
เฮ้ย เอ้าเป็นพี่ต้องเสียสละให้น้องมันถูกต้องแล้วเอางี้มาเหนื่อยๆพักผ่อนให้เต็มที่นะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยคุยกันใหม่เดี๋ยวพ่อไปดูน้องก่อน
ครับ ได้เลยครับคุณพ่อ พักผ่อนเลยครับ
แล้วคุณท่านไปไหนครับ
เฮ้ยกูจะเข้าห้องพระไหว้พระซะหน่อยเว้ย
ไหว้พระ